ย่างข้าวเขียบ ข้าวโป่งพี่น้องข้าวโป่งมาเด้อมากินนำกันจ้า
นี่เหมือนแล้วใหม่เนาะ
ข้าวโป่งอันนี้ใส่ใบเตยเนาะจ้าเนาะ
นี่นี่ไอ้เขียบบ่เขียบบ่จะมาหัน
ได้ที่แล้วจ้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวโป่งข้าวเขียบบ้านเฮาล่ะเคยกินบ่จ้าผู้ใดหูจักบ่นี่ ข้าวเขียบข้าวโป่งนี่พี่น้อง อันนี้รสใบเตยเนาะจ้ามันจะมีข้าวกำน้ำเนาะจ้าเนาะ เนี่ย อันนี้มีข้าวกำข้าวเหนียวดำล่ะจ้า นี่ เนี่ยจ้า อันวิ่นหัวแน่จักน้อยก็อดเอาเด้อบ่มีขาตั้งกล้อง <laughs> ข้าวโป่งกินฮอดตาน้องยายกลมเนาะเพิ่นเอาไป ฝากเนาะจ้าเพิ่นมาเมืองไทยพี่น้องแซ่บหลายติดใจพอดีเขาเจ้ามาขายพอดีพี่น้อง ก็เลยได้เอามาย่างซิมลองเบิ่งเนาะจ้า มาย่างซิมล่ะค่ะย่างกินก็คักนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> อันมันบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนเขาเจ้าสิใส่อันนั้นแหมจ้าพี่น้องเคยใส่หากอันหากไม้โบราณบ่ ทางบ้านพวกข่อยสิเอิ้นหากตดหมา <laughs>
สายท่าน
บ้านต้องข่อยย่างใหม่มันย้ายพ่นใหม่ของข่อยอีก
กินให้มันใหม่เนาะ
มันกดเหงาเหงาข้าวเดียวกับข้าว เอาไปตุกฝนมีดมันนี่เขาว่าเขาวะ เขาหาเอาแต่แค่อัน พวกมันวะ
ย่างสีกันเขากำเนาะมัน
หาให้ในไทย เอ้ยมีดว่าเขาที่มีดไม่ฝนมีดมันนี่ไหม
ปกติโบราณเฮาก็ใส่อั่น หากหากเครือต้นมาเนาะ
เออ เอาสั่น
โอ้ข้างพี่ก็ได้
หาเอาแต่พวกมันกับว่าเขาแล้ว
เอามาเอามาเส้นเดี๋ยวมาเส้น
เออเอา
มันมันทาง
มือลุยลุยอยู่
เอาอันนี้ไปย่าง
เดี๋ยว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 แป๊บเดียว
มันมืนสินี่เดี๋ยวนี้เราสิมันมือลุยลุยสินี่มาไปจับให้เฮาดิเดี๋ยวนี้
ย่างข้าวโป่งค่ะย่างข้าวโป่งมาเด้อผู้ใดอยากเมืองนอกเมืองหน้า ฟังไทยฟังลาวมากินนำกันเด้อจ้า <laughs>
ตอนหมอมาอีกแล้วบัดนี้
ข้าวโป่งข้าวโป่ง